สวัสดีครับพี่น้อง ผม วัดจิไลสดทั้ง YouTube แล้วครับช่องผม ผมขอ นี่นะครับ กินตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งนะครับ ช่องผมนี่นะครับเด้อ กับบ่มีหยังแล้วครับ มันกลับกล้องยังได้ครับ YouTube <laughs> ผมโดนผมจะลง YouTube ของไอ้ นี่ครับติดตามบักหุ่งครับ บ่ได้ตัดต่อนะครับเด้อตัดต่อสัญญาเด้ออันนี้ของ ช่อง YouTube ผมครับ ตำหุ่งใส่กระปุ่นครับ อาหารยามแลงครับ ครับผม ของวันที่ 29มื้ออื่นผมสิไปโรงพยาบาลครับ หมอนัดครับ การที่ผม นี่ละรถอุบัติเหตุนี่ครับผมจะไปโรงพยาบาลครับ ส้มตำเดี๋ยวมันแซ่บบ่ครับเนี่ย ผมเนี่ยบอกจริงๆครับผมอยู่ผู้เดียว เหมือนผมเป็นคนพิการเนี่ยผมตัวนี้ บอกง่ายผมไปอยู่กับสู่ครับ ฟังบ่ผิดครับ YouTube เอ้ยอยู่ช่อง YouTube ฟังบ่ผิดหรอกครับ เรื่องจริงครับ นัวครับณชุมชนท่าบงมังนะครับ ชุมชนนะครับย้ำชุมชนท่าบงมัง ตำบลวารินชำราบครับ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี บ้านท่าบงมังนะครับ ตำบลวารินชำราบ ถนนประชาสันติครับลืมพูดไปถนนประชาสันติ ตำบลวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเส้นทางไปวัดเสนาวงศ์ครับ ครับ บริตัดตัวนะครับเด้อผมมี ผมจะอยู่ลำปางเขาไปอยู่กับสู่ครับฟังบ่ผิดครับ เดี๋ยวจะครบเป็นลางครับ โดนๆผมยังขึ้นมาทาง YouTube เขาไลฟ์สดยังไงผมลงช็อตบ่ครับ เดี๋ยวเปิดไฟกันนะครับเด้อพี่น้อง ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณครับ ที่ผมย่างจั่งซี้ ข้างซ้ายผมเสียเด้อครับเด้อ เพราะว่าทางเฟซบุ๊กผมก็ โอ้ ไลฟ์สดไปหลายหม่องแล้วครับ <laughs> แล้วก็ผมก็เลยมาทางติ๊กต็อกครับ ติ๊กต็อกมา ติ๊กต็อกมาก็เลยมาทางยูทูบที่นี่ครับ แต่ตรงหน้าเพจผมบ่ค่อย <laughs> ได้ลงหรอกครับ ช่องลีนผมก็ลงครับ ที่เล่นอะไรกัน ครับ เสร็จแล้ว เบิ่งครับ ตำบักหุ่งครับ หน้าตาครับ นี่กินกับข้าวเลยครับ ครับผม บ้านผมบ่มีหยังออกมาครับ เขาเลยไปเล่นอยู่เบิ่งประตูผมครับ นี่ครับ เรื่องจริงครับ ประตูพังครับ ชำรุดตอนน้ำท่วมครับ เขาไปเปิดร้านของชำ แล้วก็ทุกอย่าง ทีนี้เขาก็สบาย เขามีลูกมีเมียนะครับ ผมโดนทิ้งเหมือนกับหมาครับ อันนี้ต้องรับรู้ครับ ผมบ่ได้บล็อกอย่างนี้หรอกครับ ผมบ่ได้แสดงอาการที่ว่าหลอกลวง ผมบอกเรื่องจริงครับ ผมไลฟ์สดยังบอกชัดแจ้งกว่านี้ครับ อันนี้คือยูทูบเลยครับเด้อ นี่ช่องจริงผมครับ ถ้าการไปเจอช่องอื่นเนี่ย คันว่า คันบ่แม่นชื่อผมจะ มันบ่แม่นนะครับ มันจะมีช่องเอส เนี่ย Suwit Khongthawonr นะครับ มีช่องมีแอดนะครับ Suwit Khongthawonr ครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับเด้อ ถ้าทางยูทูบ ไม่ใช่ ติ๊กต็อกผมก็จะเป็นชื่อสุวิทย์ภาษาไทยครับ นามสกุลเดียวครับ คงถาวรนี่แหละ ร้อนครับ อันนี้คือช่องผมนะครับ มาครับ อร่อย อื้อหือ ผมก็บ่เคยกินได้ใส่เม็ดดอกม่วงครับ เม็ดดอกม่วงหิมพานต์นะครับ ปลาทอด ปลาทอด <laughs> ซุปใส่น้ำตาล หวานเจี๊ยบเลยครับ ครับ ฝากผมด้วยครับเด้อ เด็กที่รายงานครับ เฟซบุ๊กคือ Suwit Khongthawonr ภาษาไทย สองคือหน้าเพจก็คือ Suwit Khongthawonr ภาษาไทย ติ๊กต็อกก็คือ Suwit Khongthawonr นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าทุกช่องทาง ผมก็กราบสวัสดีครับผม อย่าลืมติดตามนะครับเด้อ ช่องยูทูบผมครับ Suwit Khongthawor ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย